เสนอสุดพิเศษ ผ่อนได้ สอง ปีแบบไม่มีดอกเบี้ย แค่วางมัดจำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ดิน หก ไร่ เก้าสิบเจ็ด ตารางวา อยู่ในเขตตำบลบางละมุง อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ขายยกแปลงไม่แบ่งนะคะ ที่ดินมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า หน้ากว้างประมาณ หกสิบ เมตร ยาวประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เมตร ที่ดินติดถนนทั้งสองด้าน ห่างถนนทางหลวงชนบท สาย สามศูนย์ศูนย์เก้า สองจุดหนึ่งห้า กิโล ถนนสาย สามศูนย์ศูนย์เก้า นี้ สามารถวิ่งไปเชื่อมต่อกับทางหลวงพิเศษ หมายเลข เจ็ด ชลบุรีพัทยาได้ ห่างจากท่าเรือแหลมฉบัง ประมาณ เจ็ด กิโล ไฟฟ้า สาม เฟส ประปาผ่านหน้าแปลงที่ดินเลย เหมาะสำหรับโครงการ บ้านจัดสรร โรงแรม รีสอร์ท อพาร์ตเมนต์ หอพัก ห้องเช่า กิจการร้านค้า ที่ดินทำเลดีๆ รูปแปลงสี่เหลี่ยมแบบนี้ไม่ค่อยมีมานะคะ ซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ขายรวม สี่สิบห้า ล้านบาท ราคามาจากเจ้าของโดยตรง สนใจติดต่อสอบถาม ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก สี่ สอง สาม หก หนึ่ง เบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะคะ จะซื้อจะขาย บ้าน ที่ดิน ติดต่อมาได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทางเพจและช่อง YouTube ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ